เริ่มนะคะ ได้ไหมคะ
ครับ
พร้อมนะคะ
ตัดแล้วก็สบาย ตัดอันเล็บมันตัดอยู่ อันตัดน่ะ เจ็บอยู่จักหน่อย
ใครบอกว่าตัดเล็บขบไม่เจ็บเขาโกหกนะคะ มาเลยอย่างเงี้ย ที่ร้านตัดไม่เจ็บ โกหกเราแล้ว นิดนึงนะคะ ไหวไหมคะ อีกนิดเดียวค่ะ อีก 20% เสร็จค่ะ 5% เสร็จค่ะ
มันตัดออกแล้วมันจั่งสิส่วง มันยาวบ่มันก็ยาว
โอเค พอแล้ว เก่งมาก
ดูแลมัน บ่ให้มันยาวลงไปข้างล่าง
ชึบ รีแลกซ์ได้แล้วค่ะ เบรกให้หายใจอยู่ค่ะ
เล็บขบมันสามลูกเลย
พร้อมแล้วค่อยบอกก็ได้ช่างไม่รีบ เอาเลย หลังจากเจอประสบการณ์มาสองด้านแล้ว
อ่ะ
ชึบเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาเลยแต่เก่งมากเลยนะ สุดปลายเท้าเลยนะจ๊ะ นี่ ในกล้องเห็นชัดไหมคะ
นะครับ อืม อืม อืม
ใช่ ชึบ
อืม
เท้าสั่น เท้าสั่นแล้ว
พอยังครับ
พอแล้วก็ได้ค่ะ เดี๋ยวที่เหลือเก็บให้ค่ะ